สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเหรียญของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ จะเป็นสีทองนะครับพ่อผมเอาไปเลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้สังเกตว่าจะมีการเล่นแสงนะครับ ถ้าเกิดผมพลิกก็จะเป็นลายวงกลมนะครับผม ท้องแสงวิบวับ ก็จะเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมนั่งอยู่นะครับผม ก็จะมีภาษาจีนเขียนอยู่ ผมอ่านไม่ออกนะครับผม ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเสือนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่เกิดปีขาลหรือว่าปีเสือนะครับผม ลายด้านหลังก็จะเป็นลายแบบเส้นตรงนะครับ เป็นแท่งๆเวลาเราพลิกไปมานะครับ มันก็จะเล่นแสงนะครับผม อันนี้ก็เขียน ยี่สิบสี่ เค ก็คือทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับผม ก็จะมีรูปเสือหันหน้ามานะครับ ก็มีลายอยู่ตรงขอบสวยงามนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญของเจ้าแม่กวนอิมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โจ้โจ้